ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ติวษามหาสติประฐานาสูตรมาแล้วเมื่ม,มาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สําหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าแต่คิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนนียจะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมชีฉทบาหารหรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งมีผ้าวิจารณ์อย่าไปนั่งวิวจ,งวจัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน เนี่ยทำไมจึงต้องว่าอย่างนั้นทำไมจึงด้เป็นอย่างนี้ศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นศัพท์นี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าพระพระบคุคคลหรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์ตอ้นี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นนเวลามันเสียไปเท่าไหร่ ไปนั่งมีผาวิจัยคนนั้นทํา,งงานนทอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้ได้กิจน,แบบน้นทำแบบนั่นกิจนี้ทําแบบนี้ทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคืบใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทําไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดถึงเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้แนนุสติเก้าประการมีอะไรประจําใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักพนิพันธ์เป็นเป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทําลายความชั่วตามที่พูดมาใน,ในอุปสมานนุสติกรมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเร็วตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเร็วมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเร็วไม่ได้ลดความเร็วแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยนักวีพาษรนักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้ธรรมมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทําลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สรรพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทีไเรวดับดับโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้ยาเพราะในกรรมฐาน40สบนี้เป็นความรู้ทั้งสี่ระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมวิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสมาบัติจึงมีมากสำหรับในมหาปฏิปทานั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสมาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรสอนไว้ครบ นิดว่าตอนนี้ว่ากันถึงอน,นาปาุุสติกรรมฐานม่แก้เรื่องของท่านน่ะมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วยแต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยสับเล็กสอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายแต่เราอยาตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไป ว่านาปานุสติกรรมฐานได้แก่การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระจินสีแนะนำว่าเป็นการทำลายโมหะจริตนวิตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในนุสติ คือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจารคานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอรารมณ์ฟุ้งซ่านว่ากันง,ง่ายๆคือวิตกกโมหะ ถ้าชอบคิดสำหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุททานุสติเหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือและไม่เหลือนะ่ะก็เหลืออยู่นิดนะึงมรณานุสติอุปสมานุสติกกรรมฐานสมเด็จการ สำับสนุนพุทธะพุทธะจริตนี่หรืออะไรอันหนึ่งเนาะ,ะสำหรับกายก็ตานนสติไปโคกับอสุปกรรมฐานเป็นพระกรรมฐานทำลายราคะจริตเข้าใจไว้ด้วยนะมาอนาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดพลนันเขาปฏิบัติกันยังไงอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มาก ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายถ้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไรเนี่ยาตายเวลาเท่าไรท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมด ถ้าพูดกันทังเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงเราก็ตายจังหวะนั้นแน่มารู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุดตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมฉะนั้นคนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไรก็เลิกถามกันทันที เวลานี้เรื่องหมอดูขครจยะให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <c oughs> <c oughs> เลิกแล้วเลิกเป็นขี้ข่าชาวบ้านแต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นขี้ข่าชาวบ้านเนี่ไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีและความชั่วอันนี้เอาเป็นขี้ข่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไร จะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุกข์แล้วก็มาเขาไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลยเวลาป่วยไขย้ไม่สมบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกําลังป่ยวยนั่นแหละแกก็มานั่งใช้สิอีกเป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สําหรับอนาปานสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐานนสูตรกับ ในกรรมฐานสี่สิบมีวิธีปฏิบัติต่างกันเพราะว่าในมหาปฏิปัานนาสูตร <c oughs> เป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขาวิปสัสสโกจึงได้ใช้อารมณ์ไม่หนักใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรมารมฐานฐานอย่างอื่น และก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมดแต่ไดข้อในกรรมหาปฏิปทานในสูตรมีวิปัสสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐาน40สอนสมถะไว้เต็มอัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างก,กันก็คือในมหาปฏิปทานในสูตร แนะ้ให้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกมาฐานสี่สิบการกำหนดรู้เราให้ใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูกฐานที่สอง ลมกระทบหน้าอกฐานที่สามลมกระทบกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมกูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพิปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกในกรรมาฐาน4ี่สจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อยลมให้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมให้ใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันเบาก็ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมด ทำแล้วไม่มีผลต้องปล่อยลมให้ใจไปตามปกติหายใจตามธรรมดาแต่อาจิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้เป็นอันดับแรกก็จะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานเลยได้เลยเลยก็ดี <c oughs> แต่ความจริงแล้วอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐาน ถ้าจิตกำลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกหรือกระทบริมที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อยู่อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กำหนดทำจิตเพื่อจะทรงอารมณ์ตามนี้รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิแบบนี้วัดใจได้ไง่าย แปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ถึงฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจมูกและริมที่ปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจาระสมาธิถ้ารู้ถึงสามฐานก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌาน <c oughs> สมาำหรับอนาปานุสติกรมมฐานนี้ องสมเด็ดจพปัญนาสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่สรงได้ทั้งชานสี่เอาแค่ชานสี่ก็แล้วกันชานห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายด้านกันแค่ชานสี่ไอการจะแยกเป็นชานห้าไปตัดน้นนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไมนกันสําหรับชานต้นแต่ก็ไปยอดนอนเพิ่มนี่ นี่เกินพอดีไปทําให้จุกจิกคนปฏิบัติลําบากในการเจริญอนาปานุสติกรรมฐานจะใช้เวลานาน,านเท่าไหร่ขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตตกิรมัฐานนโยกอันดับแรกจิตเราชอบฟุง้งซ่านเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควร เมือ่อเจับลิงมาหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยากนี่เวลาที่เขาจับลิงมาหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่งเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใด การฝึกกําลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา <c oughs> ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยเราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า เราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำไปายัางไงท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกรรมฐานมีสภาพมันฝึกมาตัวพยศมาที่พยศน่ะถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรง จิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจแขึ้นมามันพยศเสีจจงทั้งเราบังคับมันไม่ได้สําหรับกําลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ําเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ได้ความ บางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดหรือว่าสุดแล้วแต่การอารมณ์การการตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลก,กีต้องเรื่องด้วยกายด้วยถ้าร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเป็นอุทจจะเปอรมสั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นาเอานิวรณ์ออะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้วไม่ต้องนํามาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาซี่อย่างไม่ยอมแพ้มาซี่อย่างหนึ่งวเวลานี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้าให้ใจ,ใใจออกในสามฐานถ้าทําไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลย ถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรวันบรรลุอภิเศษส,สัมมาสัมโพธิญาณอันนี้ที่งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติกรรมฐา,านยังบอกว่ากลัวตายวาดโน่นวาดนี่เลิกดีกว่าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขือนยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วพ้ดีกลัวตายประเภทนี้เนี่ยขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะ ถ้าท่านมหาแตมาแตมาจะสั่งให้ไปูกคอตายเถอะเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทําไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นถ้ารีบตายสัตยะนี้มางทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่ากน <c oughs> บาปก็บาปไปรำคาญคนพวกนี้จะทําทความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นะกลัวจะตายมั่งเห็นภาพโยน,นเห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกที่ดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากือว่าถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียว่าสัจจาขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันบารวบรวมกําลังใจเข้าไว้ว่าจะส่งความดีถ้ามันส่งไม่ได้จิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มาพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่สองริการท่านบอกเลิกเสียไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบาย แล้วก,กลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังไม่ก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่พอเริ่มกําหนดจับลมไม่ใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ปล่อยมันเลยมันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทําจิตใจไว้เสมอว่าเราจะจับมันใช้เมื่อมันสิ่งกําลังไม่ก็มาพยศ แต่บอกว่าม้าตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตีวิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนที่สุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันซิ่งกําลังแล้วมันก็ยอมเราข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็ไม่กันถ้าไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิด เนี่ยแตมาลองแล้วเพราะทำคำสอนสอนก็องสมเด็จประบถีแก่นี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลองก็บอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบก็ดีมหาปฏิปฐานนศูก็ด,กดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์เป็นได้มีความรู้สึกเป็นความจริงเป,เป็นการผ่านมานะ สำหรับคนที่จะเป็นผู้ได้ชายก็ดีเป็นปะุษดาสีธาคานาคาหลันก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้นท่านผู้รับฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะน่าจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมาฐานสี่สิบมาแล้วผ่านมหาปฏิปฐาน,นาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระหรหันต์้้วก็ลือกันลือกันไปเถอะให้มันตกมารกเปล่าเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ในเมื่อเรากลับเมื่อจิตมันกลับมาแล้วจับจุดปั๊บเดียวมันอยู่อยู่แบบเนิ่งเนิ่งสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิ่งไม่วักแวกไม่ทําอะไรทั้งหมดนี่แนวทางขององค์สมเด็จพระบรมรสุคตินี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกัน ให้บริการหนึ่งนิมิตของอนาปานสติกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกกันมาเลยจะไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิตก็มีสีขาว,ส,ขาวสีเขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ,บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปลายกฎมันเป็นกระสินหรือเปล่าควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำกสิน เราจเจริญนในอนาปานรสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมาอย่างไงภาพเกิดสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่อารมลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพเกสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านหลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอารักษาอารมณ์เดิมเขาไว้นี่จุดหนึ่งนะ ละราการที่สองถ้าทําไปทําไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติในบางคนบางครั้งบางท่านไม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบายบายคล้ายมีอารมณ์เคลิมแล้วก็เหมือนก็ตกวูบลงมาจากที่สูงเสียวอย่างนี้ทราบว่าขณะนั้นจิตอยู่ที่กำลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌาน แต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกำลังของฌานไม่ได้เลยหล่นก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงๆจ,จิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ํากันอีกแล้วคือไม่ ถ้าเป็นปฐมฌชานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดีถ้าเป็นชาณีสองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์รู้ลมลมหายใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชาณีสามลมหายใจน้อยลงไปได้ใจสงัดได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียด เหมือนกับตัวใครถูกมัดแต่นไว้กับเสาไม่อยากจะขยับกระเยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สาม,มานี่เพราะนันโปรดทราบ ถ้าตอนเช้ามืดท่านักสากําลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌานวันนั้นทั้งวันกำลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่ทุกข์่ันอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากําลังใจขมันดาแต่พุทธสาวสนิกนชนโดยทนนาเข้าทั้งฌานสี่ตอนนี้จะปลายกดอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกคตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่งมีอารมณ์โปร่งโปร่ง,รงสบายมีความสว่างสวัยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอุเบกขาเฉยจากการสัมผัสทั้งหมดนี่การแนะนำ นอานาปานุสติกรมฐานเขาองค์สมเด็จพระบรมพิชิตมานก็ขอยุติไว้แต่เพียงทานี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัททังหลายจงถืออานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นสําคัญอยกขึ้นต้นในกรรมฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอาณาปานุสติกรรมฐานเสียก่อนมิเะนนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุง้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัย ต่อนนี้ไปเขามาดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันแย่อยู่ในริยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามบทยาสายจนกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี